สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตจะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับโอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา ลัคนาราศีกรกฎกันบ้างนะครับ ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยในภาพรวมนะในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมมองว่าดีกว่าครึ่งแรกของปีนะ ดีกว่าในเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะจากดวงดาวกันที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ อย่างเอาดาวที่เขายืนสถิตนิ่งกับเราก่อนนะรักเรามากเหลือเกินนะครับ อย่างดาวพระเสาร์เนี่ยนะพระเสาร์ยังคงเล็งลัคนาของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ทำไมมันดีขึ้นล่ะนะดีขึ้นจากอ่าหลายหลายอย่างนะครับ หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นทางการอ่อนกำลังลงไปนะครับ ในช่วงช่วงหนึ่งของดาวพระเสาร์ด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ทำให้ว่านะปัญหาหนักๆที่เคยเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเอาเบสิกก่อนนะ ปัญหาเรื่องการงาน งานหนักๆ เวลาจะไปร่วมทีมร่วมงานกับต่างแผนกแบบนี้นะ รู้สึกอึดอัดมาก รู้สึกว่าอ่าเลเวลเดียวกันทำไมถึงมาข่มเราอะไรแบบนี้นะครับทำไมถึงเกิดความลำเอียงเกิดขึ้นนะ อารมณ์ประมาณแบบนี้ก็จะลดน้อยถอยลงไปนะ ถอยลงไปมากๆเลยนะ ไม่ใช่ถอยลงไปธรรมดา แล้วรวมถึงว่างานหนักๆ งานเหนื่อยๆนะครับ ที่มันมีเข้ามาหนักๆสาหัสเนี่ยนะ ก็เราก็จะรู้สึกว่ารับมือได้นะครับ มีความเคยชินไงนะ โดนมายาวๆแล้วรู้สึกเริ่มชินแล้วร่างกายเริ่มแข็งแรงนะ เหมือนได้รับวัคซีนเสานะครับ รับวัคซีนเสาเข้ามานะเอาเสาเสาเราก็เลยไปสู้กับเสาที่จะมีในครึ่งปีหลังนะครับ ก็เลยมองว่างานหนักๆงานเหนื่อยๆที่มีเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น มันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ ก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลงไปนะ โดยเฉพาะช่วงแรกๆของครึ่งปีหลังเลยนะคะ กรกฎาสิงหาคมนะครับ กรกฎาสิงหากันยานะ งานต่างๆมันก็จะเบาๆไปในส่วนส่วนหนึ่งนะ แต่ทีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่างานจะเบาอย่างไรเนี่ยนะครับเสาท่านก็ยังคงทำหน้าที่เป็นพระเสาร์ที่แข็งแกร่งนะทำหน้าที่ได้ดีเหลือเกินนะครับ ก็ยังคงถาโถมนะครับ ภาระหน้าที่นะที่ได้รับมอบหมายมานะครับ เหมือนประมาณว่าไม่เห็นว่า เราเหมือนเหมือนเรามีประมาณแปดมือนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะนายก็ยังคงจะ มอบหมายงานหนักๆนะครับเข้ามาให้เรานะครับได้อยู่นะก็เรียกได้ว่าในช่วงตั้งแต่กันยานะตุลาพฤศจิกาธันวานะครับก็ เหมือนจะได้รับงานพิเศษนะครับที่จะมอบหมายเพิ่มเติมขึ้นมาไงนะครับแต่ถามว่ามันหนักจนเรารับไม่ได้ไหมนะก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะกำลังท่าน ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้นที่จะสามารถมาทำให้เรา หนักจนเกินกำลังนะครับก็ถือว่ามีงานเข้ามาเพิ่มแต่ว่ามันก็เป็นงานจุกจิกนะที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานที่ต้องไปประสานงานกับคนนู้นคนนี้มากยิ่งขึ้นนะ ทีนี้เนี่ยพอมันเคยมีคำว่าประสานงานกับคนนู้นคนนี้มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยถ้าอยากจะขยับขยายเพิ่มเติมนะหมายถึงว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงงาน นะครับก็มีโอกาสดีไงนะที่ จะได้เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วหลายๆอย่างมันก็จะ ดีด้วยนะนั่นแสดงว่าครึ่งปีหลังนะงานหนักเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้หนักแบบรุนแรงเท่ากับที่ผ่านมาเราสามารถรับมือได้นะครับอาจจะมีงานงอกจากแผนกอื่นๆนะครับที่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนี้นะ ทีนี้ดวงดาวนี่นะครับอ่ายังคงมีดาวอ่าพระราหูนะเพื่อนกับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับยังคงยืนอยู่นะในภพการงานเรานะครับพระราหูเนี่ยก็มาจากในเรือนของมรณะเนะดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่างานเนี่ยนะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกเวลาถ้าสมมติใครได้รับโปรเจกต์ยาวๆเนี่ยพยายามทำให้มันรัดกุมหน่อยนะเพราะถ้าไม่รัดกุมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวงานจะงอกขึ้นมานะจากดาวพระเสาร์แล้วนะพระราหูท่านก็ช่วยเอามานะครับก็มีโอกาสนะที่จะเหมือนงานที่มันทำไปแล้วเนี่ยนะครับต้องกลับมาแก้ใหม่กลับมาทำใหม่แบบนี้นะได้อีกส่วนส่วนหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับยังหมายถึงว่าอย่างคนที่ทำงานเกี่ยวกับงบประมาณอะไรแบบนี้นะครับก็ดูให้ดีๆหน่อยนะว่า เวลาจะทำอะไรออกไปนะครับเพราะเหมือนว่าสิ่งที่เราเคยเซ็นนะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับอาจจะต้องกลับมามีปัญหาวุ่นวายนะให้กับชาวกรกฎอีกครั้งหนึ่งในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับฟังแบบนี้ไปปุ๊บนะบางคนแบบโอ้ท้อจังเลยนะอย่าเพิ่งรีบท้อแท้กำลังใจไปนะครับเดี๋ยวจะมีพระเอกแบบที่คาดไม่ถึงเข้ามาช่วยนะในส่วนของตัวลัคนากรกฎเนี่ยนะมาพูดถึงดาวอีกพระองค์หนึ่งก่อนนะครับก็คือทางด้านของดาวพระพฤหัสนะครับท่านก็ยืนอยู่ในภพสุภะนะ พอพระฤหัสยืนอยู่ในภพสุภะเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่ากลุ่มงานที่ทำเกี่ยวกับติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับทั้งส่งออกนะทั้งนำเข้านะครับหรือว่ามีบริษัทแม่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ถือว่าหัวหน้างานนะครับไม่ได้ทอดทิ้งตัวเราไปนะครับยังคงเข้ามายื่นมือนะให้ความช่วยเหลือนะครับเราได้นะครับอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังนะในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยเต็มกำลังสักเท่าไหร่นะครับแต่ในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับถือว่าเข้ามาช่วยเหลือเราได้ในหลายๆภาคส่วนนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไปนะครับจากกำลังของดาวพระพฤหัสนี้นะโดยเฉพาะหัวหน้างานนะก็ถือว่ามาช่วยเราได้นะครับแล้วกลุ่มการส่งออกนะกลุ่มนำเข้าส่งออกเนี่ยก็ถือว่าหลายๆส่วนนะก็จะปรับฟื้นนะครับดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับรวมถึง งานที่ต้อง มาใช้การบริหารนี่นะครับทั้ง บริหารงานทางการเงินนะทั้งบริหารธนาคารทั้งเกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจต่างๆรวมถึงแพทย์นะแล้วแล้วก็ทางด้านของครูบาอาจารย์ด้วยนะครับก็จะถือว่าในครึ่งปีหลังนะครับดาวนะถือว่าเกื้อหนุนนะดวงชะตาส่งผลมาให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ ทีนี้พอดาวมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ทำมุมนะทำมุมองศามาถึงตัวนะถือว่าเวลาเรามีเคราะห์เรามีภัยอะไรต่างๆที่จะมีเข้ามาเนี่ยนะครับพระพฤหัสดวงนี้นะครับก็จะคุ้มโทษนะคุ้มโทษคุ้มภัยต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเคราะห์จากทั้งอุบัติเหตุนะเคราะห์จากทั้งในเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นในกลุ่มของสุขภาพเนี่ยถือว่าครึ่งปีหลังนะอ่าเราจะได้รับการแบบดูแลดีนะจะได้พบแพทย์ดีจะได้พบหมอดีนะบางทีกินยาอะไรต่างๆที่ รักษาไม่ถูกวิธีมาในช่วงครึ่งปีแรกไงทำให้เกิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลกระทบ นะในแง่ไม่ดีเกิดขึ้น แต่พอเข้าสู่ครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ายังจะต้องรักษาต่อเนื่องนะแต่มันเหมือนแบบอะไรหายวันหายคืนนะดีวันดีคืนนะครับพบแพทย์ดีพบหมอดีเข้ามานะนี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งเรื่องของสุขภาพนะดังนั้นไม่ต้องกังวลใจกันไปนะเพราะเราไปโดนพระเสาร์ไงพระเสาร์เล่นเราอยู่ถูกไหมพระเสาร์เล่นเราอยู่ก็เลยมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ด้วยบารมีของพระพฤหัสเนี่ยนะครับก็ยังช่วยคุ้มโทษนะคุ้มภัยต่างๆให้กับชาวกรกฎดังนั้นครึ่งหลังของปีเนี่ยนะครับอ่าใครที่ทำความดีเอาไว้เยอะๆนะทำบุญบ่อยๆนะไม่ต้องกังวลใจไปหรอกนะเรียกว่าพระฤหัสจะส่งผลมาถึงตัวเราได้ดีกว่า ในช่วงของครึ่งปีแรกนั้นได้ด้วยนะครับทีนี้จะมีอีกองค์หนึ่งนะดาวทางด้านของมฤตยูนะจะทำการย้ายเรือนและจากในเรือนของราศีเมษนะครับมาอยู่ในส่วนของราศีพฤษภนะตอนที่มฤตยูไปอยู่ในราศีเมษนะครับเขาเรียกว่า งานต่างๆที่มันมีเข้ามานะมันดูอึมครึมนะบางคนมันดูเครียดเกินเกินไปนะบางคนรู้สึกว่า เหมือนถูกเลื่อยขาเก้าอี้นะจากมฤตยูนี่แหละนะเพราะมฤตยูเป็นตัวทำลายไงเพราะอยู่ตรงตรงไหนก็ช่วยทำลายตรงนั้นนะการงานหน้าที่ต่างๆก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยโล่งไม่ค่อยคล่อง พอดาวมฤตยูนะครับทำการย้ายเรือน ย้ายเรือนวันไหนล่ะวันที่เจ็ดกรกฎาคมเลยนะเดือนแรกของครึ่งปีหลังของเดือนกรกฎาคมเลย งานต่างๆที่มันเคยอึดอัดไงมันเคยอึมครึมหนักก็หนักไอ้หนักอะฉันทำได้อยู่แล้วกรกฎไม่มีปัญหาหรอกแต่มันอึมครึมด้วยไง ไอ้ความอึมครึมต่างๆเหล่านี้นะครับในเรื่องของการงานเนี่ย มันก็จะถูกยกออกไปนะ เรียกว่าเฉพาะงานนะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะเฉพาะงานเนี่ยเราก็จะโล่งขึ้นนะก็เลยเป็นเหตุผลย้อนไปกับในส่วนภาคแรกโดยที่กล่าวมาทั้งหมดนะว่าการงานมันจะเบาลงมันจะดีขึ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าอย่างมฤตยูเนี่ยทำการย้ายเรือนออกมานะทีนี้พอมฤตยูทำการย้ายเรือนออกมาเนี่ยอย่างบางคนก็ต้องรอดาวไปเป็นทำมุมตรีโกณถูกไหมมันถึงจะให้ผลให้ฤทธิ์อะไรต่างๆแต่ว่าในส่วนของครึ่งปีหลังของกรกฎทุกๆคนเลยเนี่ยเขาเรียกว่ามฤตยูเนี่ยส่งกำลังไปพฤหัสนะพฤหัสส่งกำลังไปเสาร์นะต่อชิ่งกันมาเลยนะมาถึงตัวลัคนากรกฎเองนะจึงทำให้เป็นเหตุผลให้อ่า พระเสาร์นี่แหละนะเป็นอีกอีกหนึ่งเหตุผลนะอ่อนกำลังลงไงนะครับเพราะโดนทั้งมฤตยูเนี่ยส่งกำลังไปถึงให้นะดังนั้นเนี่ยศัตรูหมู่มารเพศภัยต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมันจึงเบาลงไงคนที่มาคิดร้ายคิดทำร้าย ตัวกรกฎเองนะครับก็จะเหมือนได้รับอิทธิพลนะนะเนี่ยนี่ถึงบอกว่าเป็นพระเอกองค์องค์ที่สองมาไงนะจากดาวร้ายกลายมาเป็นดาวดีในส่วนส่วนหนึ่งไงก็ได้ไปช่วยทำลายนะช่วยทำลายดาวอย่างดาวพระเสาร์นะครับทำให้อ่อนกำลังลงได้ด้วยนะดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเคราะห์ต่างๆมันก็จะเบาลง มีศัตรูหมู่ภัยต่างๆมันก็จะเบาลงนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะจากการที่ดาวมฤตยูโคจรมาในลักษณะแบบนี้ แต่ทว่าเนี่ยนะครับมฤตยูเนี่ยก็เป็นดาวบาปเคราะห์เนะมาอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหเมื่อกี้ถ่ายซะดีเลยนะพอเห็นว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ปุ๊บอาจจะต้องชักคำกลับเข้ามานิดหนึ่งนะเพราะมฤตยูมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าอ่าเราเองเนี่ยนะครับชาวกรกฎก็จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะระมัดระวังว่าอ่าบางทีการลงทุนการจะทำอะไรออกไปนะครับ ทั้งพระราหูเองอยู่ในภพกรรมะนะ จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะในเรื่องของว่าถ้ามีใครก็ตามนำข้อเสนอนะที่มันไม่ชัดเจนอะที่มันไม่เคลียร์นะครับโอ้โหลงทุนหนึ่งบาทสิเดี๋ยวได้กำไรหนึ่งพันนะอารมณ์ประมาณนี้นะ อันนี้เนี่ยเตรียมตัวนะเสียทรัพย์ได้เลยนะครับชาวกรกฎแต่ถ้าเรารู้ก่อนไงเรารู้ก่อนใครมาบอกว่าให้ลงทุนหนึ่งบาทได้กำไรหนึ่งพันนะครับเราก็รู้แล้วอ๋อ เป็นเพราะดาวแบบนี้นี่เองนะครับก็ไม่ต้องไปลงทุนไงก็จบนะเขาเรียกว่าหักห้ามใจนะครับอะไรที่มันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็ไม่ต้องยุ่งไงเพราะดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวของปัญญาถูกไหมส่งผลมาถึงดวงชะตาของชาวกรกฎแล้วอ่ะเราก็คิดได้ไงตอนนั้นไม่ใช่เขามาหลอกเราแล้วเราคิดไม่ได้นะเราจะคิดได้นะว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงอันนี้เป็นเรื่องไม่จริงนะครับดังนั้น ในส่วนส่วนนี้นะครับดาวมฤตยูก็จะมากระตุ้นนะว่า ทำให้ว่าอ่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเซไปได้นิดหนึ่งนะเบลอๆนะไม่มีภาพเบลอๆเงี้ยนะสมองเบลอๆใครมาชวนลงทุนอะไรแล้วถ้าเราเผลอใจไปนะหรือว่าลงทุนอะไรที่มันเกินเกินความจริงอ่ะนะครับจะโดนได้นะจะโดนจะเจ็บตัวได้นะครับแต่ถ้าเรามีดาวพฤหัสคุ้มแล้วเนี่ยนะฮะยิ่งใครทำบุญทำทานทำกุศลทำสมาธิบ่อยๆจะมีสติถูกไหมพอมีสติปุ๊บเราก็พิจารณาได้ไงก็ไม่ต้องกลัวอะไรไปนะครับจากการที่ดาวมฤตยูโคจรมาในลักษณะแบบนี้นะครับแถมยังส่งผลดีด้วยนะทำให้เรื่องไม่ดีเนี่ยมันเบาบางลงไปนั่นเองนะครับดังนั้นในส่วนครึ่งหลังนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรกฎนะ ถ้ามีสตินะเฉพาะบุคคลถ้ามีสตินะครับทำอะไรตั้งมั่นค่อยๆทำไปค่อยๆเป็นไปจะพ้นภัยจากทุกๆประการที่จะมีเข้ามานะครับแต่ถ้าหุนหันพลันแล่นทำอะไรตามอารมณ์นะเชื่อคนง่ายดวงครึ่งปีหลังถือว่าน่ากลัวนะ ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม